ตอนนี้เรากำลังอยู่ระหว่างการเดินทางไปแคมปิ้งที่มวกเหล็กสระบุรีกันนะคะ ตอนนี้เวลา <laughs> บ่าย 3:35 ได้เวลาออกเดินทางไปแคมปิ้งมวกเหล็กสระบุรีกันค่ะ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมจ๊ะ รอสมาชิกนะคะ ตอนนี้สมาชิกลงไปซื้อกาแฟอยู่ค่ะ เพื่อเติมพลัง แล้วก็ซื้อเผื่อวันพรุ่งนี้ด้วยจะได้กินแบบร้านที่ชอบและถูกใจ ส่วนน้องคนนี้ ชื่อน้องเปปเปอร์นะคะ เปปเปอร์กำลังร้อนจัดเพราะไปวิ่งมา และอันนี้คือคลิปแรกของเราที่เราจะถ่ายให้ทุกคนดูว่าเราไปกางเต็นท์ที่ไหนกันนะคะ คลิปแรกขอฝากด้วยนะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ The Escape Hill สระบุรีนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมง ทุกคนจะเห็นได้ว่าผมของเจนนี่นั้นปลิวมาก เพราะว่าอากาศดี บรรยากาศดี แล้วก็ลมเย็นสดชื่น ก็ล็อกที่เจนนี่เลือกก็คือจะเป็นตัว V V นั้นก็จะได้วิว 360 องศา แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ด้านหลัง ก็คือจะสะดวกสบายมากเลยค่ะ เดี๋ยวไว้ไปรีวิวกันนะคะ ก็จะคือลานกางเต็นท์ก็คือที่เป็นตัว V นะคะ ก็จะแบ่งเป็น V1 V2 V3 เป็นต้นไปจนถึง V11 ค่ะ แล้วก็จะแบ่งโดยการเราจะมีต้นไม้แยกเป็นแบ่งส่วนเป็นล็อกๆไปค่ะ ก็คือแต่ละคนก็จะได้ล็อกขนาดเท่ากัน สวยงาม นี้ก็จะเป็นล็อกที่เจนนี่เลือกนะคะ เป็นตัว V9 เนื่องจากเราจอง 2 คืน ก็คือวันเสาร์ก็คือตัว V นี่คือจองกันเต็มหมดแล้ว ก็เลยเหลือแค่ล็อก V9 แต่ทุกคนก็จะได้เห็นว่าสวยมากเลยใช่ไหมคะ ลานกว้างสบายสุดๆไปเลยค่ะ ถ้าทุกคนเลือกล็อก V9 ด้านหน้าก็จะมีหินอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ไม่ได้ติดปัญหาในการกางเต็นท์เท่าไหร่ค่ะ สวยงามดีค่ะ ข้างล่างนะคะจะเป็นล็อกของตัว E ซึ่งวันที่เรามามันเป็นวันศุกร์ ตอนนี้วันเสาร์ก็คือยังไม่มีใครมากาง ก็คือเมื่อคืนมีเต็นท์เราเต็นท์เดียวที่มากางนะคะ จะเห็นได้ก็คือยังไม่มีใครมากางเลย ก็คือเหมาลานนั่นเอง <laughs>
ขออนุญาตตัดภาพมาตอนกลางคืนเลยนะคะ เนื่องจากลมแรงมากจนเราไม่สามารถบันทึกเสียงได้เลย บรรยากาศตอนกลางคืนก็จะสวยงามมากเลยค่ะ มีไฟ สวยงามมากค่ะ ประทับใจ เช้าอีกวันหนึ่งนะคะ บรรยากาศดีมาก ลมเย็นสบายมากเลยค่ะ แต่เนื่องจากเราไม่ได้เอาไมค์มา จึงทำให้เราไม่สามารถอัดคลิปใดๆทั้งสิ้นได้ เราก็เลยถ่ายคอนเทนต์กันฉ่ำเลยจ้า แวะมาให้ดูค่ะ ระหว่างวันนะคะ เราก็ได้มาน้ำตกกันค่ะ น้ำตกนี้ชื่อว่าน้ำตกริมธารค่ะ สามารถนั่งทานอาหารแล้วก็ให้เด็กๆเล่นน้ำได้ค่ะ บรรยากาศดี อาหารไม่แพงค่ะ หลังจากน้ำตกนะคะ ระหว่างทางกลับเต็นท์ของเรา เราก็เลยแวะเข้าภูนับดาวค่ะ ไร่ภูนับดาวสวยสมคำล่ำลือค่ะ มีค่าผ่านทาง 50 บาท สามารถทำเป็นส่วนลดอาหารได้นะคะ แวะถ่ายรูป รีดนมวัว ทำไอติมได้ค่ะ สวยงาม
ขออนุญาตตัดภาพมาตอนกลางคืนเลยนะคะ ตอนกลางคืนดาวที่ลานนี่คือสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าเลยนะคะ พยายามถ่ายรูปมาให้ทุกคนดูสวยงามจริงๆเลยค่ะ บรรยากาศดี แล้วเราก็ได้ทำสเต็กทานกันนะคะ ตัดภาพมาที่ตอนเช้า เช้าเราทำข้าวต้มทานแล้วก็ถึงเวลากลับบ้านได้ค่ะ
ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ ครั้งหน้าจะไม่ลืมเอาไมค์ไปแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามใหม่ๆ และฝากติดตามช่อง JP Camping ด้วยนะคะ